ไปถ้าพร้อมแล้วเราก็ let's go ถ้าฟ้าม่วงสักตัวนี้ก็คือถือว่าเรารอดแล้วนะครับให้มันออกตาม rate ด้วยเงียบว่ะอุ้ยตัว4ดาวออกแบบไหลๆเลยนะ แต่เราไม่ต้องการนะดิต้องการ5ดาวอะดิ กูจะจุ๊บทำไมวะ แม่งมาผิดธาตุโอเค200มา4,000ก็ได้ เจ๊ คิดง่ายๆคลิกละ200 บาท10คลิกก็ 2,000 บาทอันนี้เพิ่มอีก 4,000 บาทเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผม เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับช่อง NAKLAS ไลฟ์นะครับและวันนี้บีด Monkไฟก็เข้ามาเป็นที่ร้อยในเกม Summoner War Chronicles แล้วนะครับผมเรียกได้ว่าความสามารถของเขาก็คือปลด buff เดี่ยวแล้วฮิวนะครับส่วนอีกอันนึงเป็นการตีแล้วก็ใบนะครับผมหลายคนเอามาทำเป็นกึ่ง damage มันจะแรงกว่าไอ้เขียวอย่างแน่นอนแต่ไอ้เขียวนี่มันจะมี rebuff ถ้ามีติดดาบนะครับผมแล้วก็จะเวลาเจอเคียวมันใช้เนี่ยเกาะจะขึ้นด้วยทำให้เคียวตามดอกหลังได้ยากนะครับถามว่าน่าสนใจไหมนะครับผมก็คิดว่าเป็นตัวละครที่เพิ่มเขี้ยวเล็บดีกว่าเพิ่มเขี้ยวเล็บให้กับ ID ของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตสัก400แล้วกัน400ครั้งเนี่ยออก3ตัวจบเกมก็คือโอเคเลยแต่ถ้าไม่ออกเนี่ยแม่งโคตรเกลือนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับฝากพี่ๆด้วยนะครับผมถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กับเราด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับพี่ๆที่กดไลค์กับผมทุกๆคนนะครับขอบคุณครับไปถ้าพร้อมแล้วเราก็ let's go เอาละครับผมโลแรกไปแบบไม่มีโค กดเลยละกันเห็นละ1ตัว2ตัวนะครับผมไปไหลต่อ20โล ถ้าฟ้าม่วงสักตัวนี้ก็คือถือว่าเรารอดแล้วนะครับให้มันออกตาม rate ด้วย มันก็คงไม่ใจร้ายกับเราขนาดนั้นหรอกมั้งนี่3ตัวละครครับ4ดาว เฮ้ยอะไรมีมืดโผล่อย่างนี้อยากจะไปอยู่ใน RDP หลัดนะ เอ้ยสี่ดาวโคตรเยอะ คับซีน ไม่มีว่ะคับซีน เงียบว่ะเฮ้ยแต่สี่ดาวออกแบบไหลๆเลยนะแต่เราไม่ต้องการนะดิต้องการ5 ดาวอะดิโอ้โหเงียบเลยว่ะ5 ดาวกู คับซีน โอเคดูเรื่อง ผ่านไป90 โลแล้วครับเร็วไหมเปิดแบบไม่ต้องรอผ่านไป90 โลแบบรวดเร็ว โอ้โห หาผู้ครับ110ไอ้เงิม120 130ครับ วากาบอล อายา อายาลังกา อายาแปลกๆเลยวันนี้ อายาลังกา150 ใบแล้วแปลกๆเลยวันนี้อายา ผู้หญิง โอเคมาเป็นเงือกได้ไงกูก็ไม่รู้เหมือนกัน เพนกวิน 200ครับ เฮ้ยมึงอย่าให้กูโดน600ดิวะ ถามจริงวัยรุ่นเวกัส เฮ้ยหนุ่ม มันก็เกินไปพี่เล่นกับผมอย่างนี้เลยอ๋อ Come on bro Hello Oh my god Oh my god Oh my god แมว โอ้ พี่ชา ฮัลโหลพี่ชุยนี่ตู้เลนนะเอ้ย โอ้ยนี่ตู้เลนนะเพื่อน แล้วอาการมันก็ยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นนะดิ มันหนักท่าเขาดิตอนเนี้ย โอเคอันนี้ฟ้าม่วงละมันจะเวอร์เกินไปแล้ว270 ใบแล้วว่ะดิอันนี้280แล้วว่ะดิ มันจะเวอร์ไปแล้วถ้าว่าไม่ม่วง290มาแต่แมวว่ะ300 310 เอ้า <laughs> ผิดธาตุกูจะจุ๊บทำไมวะ แม่งมาผิดธาตุอะไรครับเนี่ย เอ้ย เอางี้จริงดิ ขอตัวเดียวเอง ถ้าจะผิดธาตุมึงมาแสงมืดเลยมึงไม่ต้องแอกอาร์ต ถ้าจะผิดอะมึงเด้งแสงมืดมาเลยน้อง ไม่ต้องมาผิดธาตุเปลี่ยนสงเปลี่ยนสีถ้าจะหลุดเลทก็หลุดแสงมืดมาเลยพี่ชาย เดี๋ยวนะที่กูโดนเก็บไหมเนี่ย เอ้ยกูเสีย600ใบเพื่อบิดมองเหรอพาราดิเก็บไว้ซะพาราดิ ได้มาแค่2ใบอะหลุดเลทหมดเลยเอาไงอะ โอเค200ใบ 4,000 ก็ได้ แจ๊ดพี่ๆในช่องทุกคนคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วย ข่าวเกิร์ล อัศวิน พีท ลิช ข่าวเกิร์ล แล้วมันไม่มี cutscene เลยอะเดี๋ยวประเด็นเอ้ย เฮียอะไรไม่เห็นจะมีใครเลย ไอ้หนุ่ม ผ่านไป50ใบแล้ว คิดง่ายๆคลิกละ200 บาท10คลิกก็ 2,000 บาทอันนี้เพิ่มอีก 4,000 บาท เอาการันตีเลยเหรอพี่ มึงควรตอบรับกูตั้งนานเลยเวน กูจะได้ไม่ต้องมาเปิด ขอแค่ตัวเดียวตั้งแต่แรก ไปไล่ การูด้าแสงเฮ้ย ซิล มีกิจกรรมเรียกซิล7ตัวอยู่ด้วยมั้งตอนนี้นะครับผมอีเวนต์ เห็นเขาบอกเขาจะปรับซิล patch หน้านะปรับแบบเหมือนรื้อใหม่เลยหลาย skill เลยครับให้เข้ากับแบบโหมด แนวแบบมุมสูงโอ้ยมาอีกตัวดิมาแบบแนวประชดแล้วว่ะ มันได้แบบนี้ชุ่มชื้นหน่อย ผมรู้สึกเวลาเปิดไวๆอ่ะของมันดีเว้ยผมก็ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะแต่ว่าเวลาเปิดแบบไวๆอ่ะของมันดีเว้ย หรือเปล่าวะ โอเคตายครับ อีกสัก cutscene ไป <laughs> มาเรียบร้อยนะครับผมโอเคถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์สนับสนุนให้กับผมด้วยนะครับและถ้าท่านดูจนจบ stream แสดงว่าท่านนี่เลยนะครับผมคือแฟนพันธุ์แท้ของผมเลยตัวแช่งกูเลยอย่าลืมกด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม